โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่หน้า Leegarden นะครับ เป็นห้างท้องถิ่นของหาดใหญ่นะครับ ซึ่งวันนี้เขามีงานจัดเป็นงาน Surf skate นะครับ เป็นงานแจม วันนี้เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ งานผมว่าโอ้คึกคักเลยทีเดียวเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง
ลูกมือแตกมาตรงนี้ได้เลย
สนุกครับ แล้วก็ ไม่น่าเชื่อว่า กระแสสเก็ต Surf skate จะรุนแรงสักขนาดนี้
รุนแรงยังไงพี่
ก็ดูจากรูปครับ ว่าดูจาก จำนวนของคนที่สนใจพ่อค้าแม่ค้า ผู้เข้าร่วม สมาชิกทั้งหลายเนี่ยนอกเหนือจากกระแสเป็นกระแสออกกำลังกายซะมากกว่าครับ ที่เขาจะเน้นมา
แล้ววันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับพี่
วันนี้นะครับเชิญครับเชิญเชิญเชิญตามมาครับครับต้องไปดูที่โบชัวก่อนโบชัว
ทำไมอะครับพี่
ดาวเด่นต้องดูก่อนดาวเด่นคืออะไร
ดาวเด่นคือพี่อุยเรานี่ไง
ครับก็ ครับ นั่งอยู่ฮะนั่งอยู่นั่งอยู่
เป็นไงบ้างครับพี่
หนาวมากครับ งานนี้ ไม่สำเร็จและกำเนิดได้ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีของเราครับคุณโนครับ
พี่โนสวัสดีครับ
ครับสัมภาษณ์คุณโนได้เลยครับ
นี่มีอะไรเป็นพิเศษบ้างจัดมาเพื่ออะไรบ้างครับ
ก็พอดีน้องๆเขาที่เป็นกลุ่มที่เล่น surf skate
ครับผม
ก็
อยากสร้างกิจกรรมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เราก็เห็นว่าเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจและดีมากๆเลย
เป็น ได้ครับ
ก็เลยได้เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ที่ทำให้ช่วยให้งานนี้เกิดขึ้น
โอเคครับดีเลยครับพี่งั้นขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวยังไงติดตามดูครับผมครับ จริงสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
เอา
มีอะไรแนะนำบ้างเอ่ย แสดงว่าไม่ค่อยมีของขายเนี่ยใช่ไหมไม่ค่อยมีของขายใช่ไหม สวัสดีครับเป็นไงบ้างสวัสดีครับ โอ้ยแย่เลย ใช่ไหม เอาครับเอาครับแจกแจกแจกครับเอาไว้ติดตามช่องด้วยนะครับเดี๋ยวสวัสดีครับ เอานี่ด้วยครับผมครับได้สักทีเจอกันประจำได้สักที
ออกนิดหน่อยวันนี้
ใช่ไหม
ไปร่างไงนะพี่นะ
หาได้ มันต้องอย่างนี้ดิวะ สวัสดีครับฝากด้วยครับเป็นช่องขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวไลฟ์สไตล์ต่างๆครับ ได้แล้วได้แล้ว แล้วเขาเล่นกันตรงไหนเขาเล่นตรงนี้
เล่นตรงนี้แล้วก็เล่นตรงนู้น Mad Wheels
ลงช่องไหมพี่ ลงดิ ไหนร้านนี้มีอะไรบ้างครับ
มีเสื้อค่ะ มีครบค่ะ มีเดรส มีรองเท้าค่ะ
จริงๆมีบอร์ดติดสติ๊กเกอร์พี่อยู่กันเฮ้ยจริงดิวะ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อแสดงว่าแฟนคลับของจริง
แล้ว ขายเหมือนกันอ่ะ
เอาไว้เล่น เอาไว้เล่น
เขาบอก10,000 10,000เขาฝากไว้10,000
ครับมา
ครับ
อุดหนุนกันครับ
ต่อครับ ครับ โอ้ยสวัสดีครับพี่ เป็นไงบ้างครับพี่งานวันนี้
ก็ง่วงครับ
ง่วงเลยเหรอพี่ พี่เอาอะไรมาขายบ้าง
เนี่ย
อันนี้ขอบมันเท่าไหร่
ไม่ขาย
ไม่ขาย
พร้อมพา
พอมาครับวันนี้มีอะไรมันๆบ้างพี่
ไม่มีเลยว่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรครับแค่มาร่วมก็ดีใจแล้วใช่ไหม มานั่งเบิร์นเอา โอเคครับพี่ไว้ไงว่ากันครับ
เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่น
โอ้ยมีการละเล่นด้วย
การละเล่นคนโยนใส่น้ำหายไปไหนแล้ว
โยนพี่หุยเป็นเป้านั่นนะพี่หุย
เป็น
ชิงร้านชิงเราไปดูร้าน
โอ้ยดีครับ โอ้ยสวัสดีครับ แอดบิววันนี้ มาร่วมงานไม่รู้จะอะไรมาถ่ายเล่นๆดีกว่าครับวันนี้
ครับวันนี้ไม่มีอะไรมาขาย
ใช่ครับ นี่ยักษ์ใหญ่แห่งพัทลุงเรานะครับ
ร่วมสนุกด้วยครับงานกันเองครับ
ใช่
ต้องมาแสดงความดีใจ
ได้เลย
เราแจกสติ๊กเกอร์ยังวะ
ติ๊กเกอร์เอ้ยติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์เอาไปเขาเอาไปแปะเอาไปแปะ ไปบอมวันนั้นเป้งแอบเอาไปแปะที่ร้านแล้วครับวันนั้น ผมว่าเฮ้ยน่ากูจะโดนด่าไหมวะ
ไวมากเลย
ขอบคุณครับ
กันแล้วเรียบร้อย
เอาว่าเก็บไว้
ขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับเอาไปแปะนู่นนี่นั่นได้นะครับ ครับพี่สวัสดีครับวันนี้มีอะไรนะวันนี้มีสติ๊กเกอร์ผมด้วยนี่ ไม่ได้ไม่ได้ แน่นอนครับแน่นอนโอ้เท่จริงๆเลย
แล้วก็ wrap สติ๊กเกอร์ wrap
อันนี้เป็น wrap เพื่อจะไม่ให้ลายหายไปใช่ไหมพี่
wrap ใช่
เฮ้ยงานดีมากเลยนะเนี่ย โอ้ยเจ๋ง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 
แล้วก็เป็นสติ๊กเกอร์ ลาย
ได้ครับ ไว้ยังไงถ้าเกิดมีคนสนใจติดต่อที่ไหนได้ครับพี่ นี่นะครับ Art and Create นะครับ Production Print นะครับผมติดต่อไปได้เลยนะครับ
มาได้ครับทุกอย่างเลยครับ
รู้จริงครับผมไม่ว่าจะทำนามบัตรหรือว่าทำสติกเกอร์
งาน art งานออกแบบได้หมดครับ
ได้หมดเลยนะครับ ไว้ยังไงติดต่อกันไปได้ Art and Create นะครับ โอเคครับ มีแมดวิวด้วย มีแมดวิวเราด้วยนี่ ไปเถอะ เอาไป เอาเลยครับ เอาเลยครับ แกล้งลงมา
ไม่กระโดดลงอุปกรณ์นะ กระโดด
กระโดดออก ไม่โดดลงอุปกรณ์ โดดออก
คิงคิงคิงเอาเลย คิงมาคิงมาคิงมา
ขอบคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทั้งหลายนะครับน้องๆที่สนใจเล่นกีฬาประเภทนี้นะครับสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือ safety หมวกกันน็อกสนับเข่าสนับข้อศอกและถุงมือนะครับ ฝากสิ่งเหล่านี้นะครับให้น้องๆได้ใช้ให้เป็นนิสัยนะครับ
ระวัง เหยียบลงขึ้นไป สะบัดพื้นล่างสะบัดบัด เยี่ยมแกว่งหน่อยแกว่งหน่อย
ไปหน่อยอ๋อมาได้
ดีเยี่ยมแกว่งหน่อยแกว่งอีก
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับน้องพีทนะครับหนึ่งในผลงานของ ที่นี่เลยนะครับที่
โอ้ยโดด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 
โอเคนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับงาน Skate Jam นะครับเป็นงานของ Surf Skate นะครับแล้วก็มีงานแจมขายของนู่นนี่นั่นมากมายสนุกสนานกันไปนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ฮอตฮิตสุดๆเหลือเกินนะครับสำหรับ Surf Skate ในชั่วโมงนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะมาเล่นนะครับที่ Leegarden แห่งนี้นะครับก็มาได้เลยครับผม Surf skate ด้านล่างตอนนี้มี ramp surf แล้วนะครับโหยิ่งใหญ่ใหญ่โตอลังการมากยังไงมาเล่นกันได้มีทั้งคุณครูสอนมีทั้งร้านขายของนะครับแล้วก็พื้นที่ต่างๆด้านล่างมากมายนะครับยังไงกดเข้าไปติดตามเพจ Hatyai Skate Park กันได้นะครับโดยมีพี่ฮุยของเรานะครับโอ้โหแนะนำในการเล่นต่างๆนะครับใครที่ไม่เป็นอะไรยังไงเข้าไปได้เลยครับรับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเก็บภาพบรรยากาศนิดหน่อยๆมาให้ดูนะครับหวังว่าคงจะถูกใจหลายๆคนกันนะครับ ขอบคุณครับ